งานแบบ
คลิปนี้เกิดเหตุไม่คาดคิดนะครับ
เดี๋ยวเสียงานเลย
ยางหน้าแตก <laughs> ดีได้รถบ่แห้งไปเลยเนาะ <laughs> วิววิววิวลงมาต้ม
ทำงานกำลังส่งในเบื้องเอาแต่โอ้อันตราย
<laughs> ดีแต่มันแตกบ่แห้งเลย
ได้ยินเสียงปิ๊บออกแล้วมันก็กับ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 
ได้ยินนะ เออฟิว ดีแต่บ่ต้ม
มีแนวเหยียบ โอ้โหนั่งยังผิวอยู่ตรงไหน เรื่อง
อันใดนะ
โอ้ยข้าง เนี่ยโคนเลยห้าง
อ๋อ
โอ้
เศษมันวะ
เรียกโคนขวานะ
โอ้โหนี่ครับ ยางระเบิดครับโอ้โห นี่ โอ้บางโคน บางโคนออกเลย โอ้ยางแตกครับ ดีแต่พี่แกมาไม่แรงนะครับ ยางระเบิด <laughs> ยางหน้าด้วยนะครับโอ้โหอันตราย ถ้ามาเร็วๆนี้มีโอกาส รถเสียหลักสูงนะครับรถเสียหลัก ลงข้างทางดีแต่ประคองมาได้ครับ จังหวะส่งขึ้นมอมาครับ รถระเบิดยางระเบิดพอดี เป๋เลย <laughs> หนักปูนด้วยครับใส่เต็มเลยห้าคิวนะครับ บางคนไปเลย <laughs> นี่ครับอันตรายนะครับ